ລະໂງກ. ອັນເທົ່າໃດ?
ອັນ 5,000 ສາມອັນ 10.
ອັນ 5,000 ໝ່ຳເຊໂນ.
ເຫັດໄຂ່ໄດ້ແມ່.
ບ່າວສອນ ເກີດມາເປັນລູກຊາວນາ ຈາກພໍ່ແມ່ມານດາ ມາສຶກສາຢູ່ໃນວຽງຈັນ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງໝົດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ. ຕອນນີ້ບ່າວສອນຢູ່ທີ່ໂຕເມືອງອຸທຸມພອນ ຫຼືວ່າເຊໂນເນາະ. ຄລິບນີ້ຈະພາພີ່ນ້ອງເຮົາໄປເລາະໄປທ່ຽວຕະຫຼາດແລງເຊໂນເນາະ, ໄປເບິ່ງອາຫານການກິນ ໄປເບິ່ງເຫັດພີ່ນ້ອງ ເຫັດເຜາະ ເຫັດປວກ. ເຫັນເຂົາເຈົ້າຖ່າຍລົງເຟສວ່າທາງສະຫວັນນະເຂດນີ້ເຫັດອອກຫຼາຍ. ມື້ນີ້ບ່າວສອນກໍເລີຍມາເກັບພາບບັນຍາກາດໃຫ້ເບິ່ງເນາະ. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ໄປຕິດຕາມຮັບຊົມເບິ່ງບັນຍາກາດນຳກັນເລີຍ. ຮອດແລ້ວຕະຫຼາດແລງເຊໂນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປັນຕະຫຼາດໃຫຍ່ປະຈຳເມືອງເນາະ, ຂາຍສະເພາະຕອນບ່າຍຫາຕອນແລງເນາະ. ອໍ ປາເຜາະປາຢາງພິລຶກແທ້.
ຊ້ອນເອົາ ເຮັດວຽກເຮັດງານ.
ອໍ ຍັງສົດໆເນາະ.
ເອົາຜູ້ດຽວ.
ນີ້ເຫັດເຜາະພີ່ນ້ອງ ເຫັດເຜາະ ເຫັດລະໂງກ. ໂອ້ ໝາກໄຟ ໝາກໄຟ ຫວານຢູ່ບໍ່? ຫວານຢູ່ບໍ່ເອື້ອຍ? ມັດເທົ່າໃດ? ມັດ 10,000. ໂອ້ ມັດໃຫຍ່ເນາະ 10,000.
ໂອ້ ເຫິງເຕີບແລ້ວ ມັນເປັນລະ
ໝາກໄຟຫວານວ່າຊັ້ນເພິ່ນເວົ້າ. ຊີມແດ່ຈັກມັດໜຶ່ງ. ຂອງໃຜ?
ໂດຍ ໂດຍ ແປັບໜຶ່ງ.
ຂອງເຈົ້າບໍ່? ຖົງ 10,000 ບໍ່ ໝາກມ່ວງນີ້? ໂອ້ ຫຼາຍຂະໜາດເນາະ. ນີ້ ໝາກຮວກ ເຫັດເຜາະ.
ລະຮວກ
ອໍ
20,000 ລະຮວກ.
ເຫັດເຜາະນັ້ນແສນໜຶ່ງບໍ່ຫະ?
50
50 ຊື້ແລ້ວ. ອໍ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ເມື່ອກໍລົງມາເຮືອນເລີຍນະເວີຍ.
ໂອ້ ຂຽດຍັງໂຕເປັນໆຢູ່ນະ. ຂາຍຊີ້ນຄືເກົ່າເນາະ. ໝ່ຳບໍ່ຫະ? ອັນເທົ່າໃດ?
ອັນ 5,000 ສາມອັນ 10.
ອັນ 5,000 ໝ່ຳເຊໂນ. ເຮັດເອງບໍ່? ແມ່ນ. ມາ ມາຊີມແດ່. ສຸກແລ້ວບໍ່? ບໍ່.
ເອົາ 10,000 ບໍ່?
ໂດຍ ໂດຍ ເອົາ 10,000. ມາອຸດໜູນນ້ອງສາວມື້ນີ້ ຂາຍຊີ້ນ.
โดยเคยกินแต่หม่ำท่าแขก ลองหม่ำเซโนเบิ่งบาดนี้เป็นจั่งใด ซี้นงัวเนาะ อ๋อสดๆใหม่ๆ บีของแท้บ่ อ๋อโตคักอีหลีเนาะ โดยโดยโดยอ๋อโตเห็ดปวก
โล200,000
เห็ดละโงก
เบิ่งโลโก
ถุง180,000บ่
แสน
อ๋อ
เอาบ่เลย
อยากบานแล้วเนาะ
หมดเท่านี้ได้นี่ เอามื้อนี่
เห็ดปวกนี่บ่
เอาหมดบ่หมดเท่านี้เด้
เห็ดปวกเห็ดเผาะเห็ดผึ้งอ๋อเห็ดละโงก
เฮ็ดไข่ได้แม่
เห็ดไข่เนาะ
เอาคนละอัน
จานจักสิบเห็ดเผาะฮะ
มันลูกก็ได้ได้แม่เฮ็ดไข่ค่ะแพง
50บ่เอ้ย
โดย50,000
โอ้เพิ่นล้างให้พร้อม
แม่น
<laughs> นี่
เฮ็ดไข่ก็หอม
อ๋อตัวเห็ดผึ้งเห็ดเผาะหลายอีหลีเครื่องแกงหน่อไม้ปลาแดกเนาะหมักหุ่งมีหมด ซี้นหมูโซนนี้ก็เป็นโซนอาหารธรรมชาติเนาะนี่มีเห็ด จิโร่ <laughs> ไปแล้วขอบใจขอบใจพี่หลายอีหลีนี่มาเบิ่งซื่อๆมื้อนี้บ่ได้ซื้อมื้อนี้ฮะโดยโดยโดยคักอีหลีเนาะเห็นเขาลงเฟซลงหยังอะนะอยู่สวรรค์เห็ดออกหลายว่ะเห็ดหยังนี่เอ้ย
ไข่
เห็ดไข่เนาะตัวสีบัวเด้เห็ดหยังเกาะ
เห็ดดิน
โอ้เห็ดดิน
เห็ดน้ำหมากเห็ดอิหยังเขาเอิ้น
หลายเลยสุดยอด
แม่ซื้อแม่ซื้อซอย
หมักบวบจิโร่โซนนี้เป็นโซนขายเสื้อผ้าเครื่องนุ่งเนาะส่วนหลายจะเป็นเครื่องผู้หญิงหลายกว่าเครื่องผู้ชายบ่ค่อยมีกำลังคึกคื้นเนาะผู้คนกำลังพากันมาเลาะตอนนี้อ๋อแต่งามมาเลยเนาะ
โดย
<laughs> หน่วยใหญ่ขนาด
โดย อันยังบ่อาซีนบ่เบา
ไปแล้วขอบใจมื้อหน้าก่อน มื้อหน้าก่อน แต่ว่าตลาดบ่อนนี้เป็นตลาดใหญ่สุดอยู่ในเซโนพี่น้องเอ้ย อ๋อเจ้าของเห็ดเผาะ อ๋อตัวหลายเลยเนาะโล50,000บ่ทันได้ล้าง <laughs> ไปแล้วเข้าใจไหมมื้อหน้าก่อน เห็ด ละโงกเห็ดดินเนาะ
ลงไปแล้วเพิ่นมาติดจักขาเลยเฮาขึ้นไปแล้วไปเลยเกือบตกลงมา
หมักนัดก็เริ่มมีเนาะพี่น้องหมักนัดหมักแตงคิง ทุเรียน น่าจะเป็นผลไม้มาจากประเทศไทยเนาะ ลิ้นจี่ก็หลาย นี่ก็คือบรรยากาศตลาดแลงเซโนพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องมาเบิ่งเล็กๆน้อยๆอาหารการกินถือว่าหลายพอสมควรเนาะมา บางทีก็แม่นคลิปภาพบรรยากาศที่บ่าวสอนพาพี่น้องไปเลาะตลาดแลงเซโนเนาะ แต่ว่าอาหารการกินอุดมสมบูรณ์หลายพี่น้องมีทั้งเห็ด มีทั้งปลาเนาะ แล้วก็พืชผักต่างๆอาหารธรรมชาติ ซี้นงัวซี้นควายซี้นหมูก็มีคือกัน ถือว่าระยะนี้อยู่ทางใดก็อุดมสมบูรณ์เป็นระยะหน้าฝนพี่น้อง อาหารการกินก็สิหลาย อยู่โซนแคมทางนี่เขาเจ้าก็ขายเห็ดคือกันนะพี่น้องนี่ เห็ดเผิ้งเห็ดเผาะเห็ดละโงกนี่เต็มแคมทางนี่ ขายอะไร บางเทื่อเขาเจ้าก็ไปเอามาพุ่นละมาทางเมืองอาสาพรเนาะเอา ของอยู่ของกินมาทางอาสาพรมันอุดมสมบูรณ์ในทางพุ่นไหนพี่น้องเอ้ย เซโนหรือว่าเมืองอุทุมพรเมืองใหญ่อันดับ2ของแขวงสะหวันนะเขต ถือว่าเป็นเมืองที่เจริญแล้วก็เศรษฐกิจขยายตัวหลายพี่น้อง เป็นตัวเมืองที่ใหญ่เลย คันที่สมเทียบนี่ บางเทื่อนี่อยาก ใหญ่ ซ้ำๆกับบางแขวงเนาะเมืองเอกของบางแขวงได้พี่น้อง เซโนนี่ เป็นจุดศูนย์กลางเนาะ เป็นย่านการค้าอยู่ในภาคกลางก็ว่าแม่นเนาะพี่น้อง เบิ่งแต่รถรางที่แล่นตามทางพี่น้องนี่รถหลาย ถือว่าแออัดเนาะหนาแน่นพอสมควร ພາຍໃນຕົວເມືອງກໍຊິມີຫ້າງຮ້ານຕ່າງໆເນາະ ຮ້ານຂາຍວັດສະດຸກໍ່ສ້າງ ຮ້ານຂາຍລົດ ຂາຍເຄື່ອງຍ່ອຍທົ່ວໄປ ມີໝົດພີ່ນ້ອງ. ມັນ ປຕທ ຫຼືວ່າຮ້ານກາເຟອາເມຊອນເນາະ ຊື່ດັງຈາກປະເທດໄທ. ຢູ່ເຊໂນນີ້ກໍມີຢູ່ສອງປ້ຳສອງບ່ອນເດ້ພີ່ນ້ອງ. ບ່ອນໜຶ່ງແມ່ນຢູ່ເຊັນເຕີພອຍ ບ່ອນທີ່ເຂົາເຈົ້າຂາຍປີ້ງໄກ່ເນາະ. ບ່ອນໜຶ່ງແມ່ນຢູ່ທາງໜ້າບ່າວສອນນີ້ ມີຮ້ານເຊເວັ່ນອີເລເວັ່ນພ້ອມເນາະ ເພິ່ນເປີດຫວ່າງປີກາຍນີ້. ເປັນຈຸດພັກລົດເນາະ ຄົນທີ່ເດີນທາງໄປມາຂຶ້ນເໜືອລົງໃຕ້ ເຂົາເຈົ້າກໍມາແວ່. ອາກາດຢູ່ເຊໂນມື້ນີ້ຖືວ່າຮ້ອນສຸດໆເນາະ ເຖິງວ່າຈະກ້າວເຂົ້າສູ່ລະດູຝົນແລ້ວກໍຕາມ ໜ້າຈະເກືອບຮອດ ຈະຮອດ 40 ອົງສາພີ່ນ້ອງ. ຖືວ່າຮ້ອນແຮງອີ່ຫຼີ. ບາງມື້ກໍເລີ່ມມີຝົນຕົກນະ ແຕ່ມື້ນີ້ຝົນບໍ່ຕົກ. ມື້ນີ້ເປັນວັນທີ 7 ເດືອນມິຖຸນາ 2025 ພີ່ນ້ອງ ກ້າວເຂົ້າສູ່ລະດູຝົນແລ້ວເນາະ. ປ້ຳ ປຕທ ພີ່ນ້ອງ. ວິດີໂອສະທ້ອນແສງຕາເວັນໜ້ອຍໜຶ່ງ. ຕອນນີ້ບັນຍາກາດຄ່ອຍແລງ ປະມານ 3 ໂມງແລ້ວເນາະ. ອໍ ເກືອບບໍ່ເຫັນເລີຍພີ່ນ້ອງ ພາບສະທ້ອນແສງຕາເວັນ. ທາງໜ້າຈະມີຕະຫຼາດໃຫຍ່ ອີກຕະຫຼາດໜຶ່ງຂອງເຊໂນເນາະ ເປັນຕະຫຼາດສົດ ແລ້ວເປີດຕອນເຊົ້າເນາະ ຫາຕອນບ່າຍ. ຕະຫຼາດແລງ ຕະຫຼາດສົດ ແລ້ວບ່ອນທີ່ບ່າວສອນພາພີ່ນ້ອງໄປເມື່ອກີ້ນີ້ເນາະ. ສ່ວນຫຼາຍຈະຂາຍຂອງກິນໂດຍສະເພາະ. ຕະຫຼາດໃຫຍ່ເຊໂນນະຂາຍຫຼາຍຢ່າງເນາະ ທັງລົດ ທັງເສື້ອຜ້າ ທັງ ມີໝົດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງໜ້າບ່າວສອນນີ້ເຂົາເອີ້ນວ່າສາມຫຼ່ຽມເຊໂນເນາະ ຫຼືວ່າເຊັນເຕີພອຍ ຈະມີຄິວລົດເປັນບ່ອນຈຸດພັກລົດ ມີປ້ຳນ້ຳມັນ ປຕທ ມີຮ້ານກາເຟອາເມຊອນ ຮ້ານເຊເວັ່ນອີເລເວັ່ນ ແລ້ວກະຮ້ານຂາຍປີ້ງໄກ່ແຊບເຊໂນ ຈະຢູ່ບໍລິເວນນີ້ໝົດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອ້ອມຮອບບໍລິເວນນີ້ກໍຊິມີຮ້ານອາຫານ ຂາຍປີ້ງໄກ່ ຂາຍເຂົ້າປຽກ ຂາຍເຝີ. ຜູ້ໃດຢາກຊື້ປີ້ງໄກ່ໄປຕ້ອນພີ່ຕ້ອນນ້ອງ ຕ້ອນຄອບຄົວ ກໍຕ້ອງມາຊື້ຢູ່ຈຸດນີ້ແຫຼະ.
โอเคเนาะพี่น้องมาฮอนี่บ่าวสอนขออนุญาตปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อน คลิปหน้าพบกันใหม่ขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ สบายดี